สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในช่วงสนทนาธรรมนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องเจ้ากรรมนายเวรค่ะว่าเจ้ากรรมนายเวรจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรนะคะหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็วิธีการนะคะที่เราเนี่ยจะสามารถเยียวยานะคะเวลาที่เราเจอวิบากกรรมได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงปัญญาสร้างสุขค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกค่ะและในช่วงสนทนาธรรมในช่วงนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะจากท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวีหรือท่านปิยโสพลมาให้สติให้ปัญญาและให้ความรู้กับพวกเราค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
ก็เจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะในเทปนี้นะเจ้าค่ะชื่อว่าเทปตอนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าค่ะ
ฮ่า
เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทางบ้านมีคำถามมาเยอะมากว่า
อืม
ตามหลักพระพุทธศาสนาที่จริงแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือคน ที่จองเวรล้างจะเอาคืนหรือว่าเป็นสัมภเวสีหรือว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอะไรบ้างเจ้าค่ะ
มันก็มีหลายอย่างนะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเริ่มตั้งแต่อารมณ์ของเราเองที่ปลดปล่อยไม่เป็น
อ๋อ
คือรับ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  ทุกอย่างมันก็จะมาปั่นหัวเรา มันจะมาปั่นหัวเราเช่นเวลาที่เราคุยกับเพื่อนคุยกับใครเนี่ยมันจะมีเพื่อนบางคนพูดแต่เรื่องเดิมๆปั่นหัวเราพูดแต่เรื่องนั้นๆปั่นหัวเรา จนกระทั่งเรา มีความทุกข์ หนีไม่ออก ได้มะยมดองมาคุยกันก็คุยแต่เรื่องนินทาคุยแต่เรื่อง
ไม่สร้างสรรค์
สารพัดอย่างไม่สร้างสรรค์ไม่มีความคิดใหม่เพื่อนอย่างนี้ก็ ออกไปไกลๆก่อน เพื่อที่เราจะได้หนีจากเจ้ากรรมนายเวรประเภทอย่างนี้ นะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยนิ่งสงบ
ว้าว เจ้าค่ะ
ปรับวิถีชีวิต
เจ้าค่ะ
คือคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น คนคบคนพาลก็ทำให้เราเป็นพาลไปด้วยนี่คือเจ้ากรรมนายเวรประเภทแรกนะ
อืม เจ้าค่ะ อารมณ์ของเราคือเจ้ากรรมนายเวรอืมเจ้าค่ะ
ใช่ฮะ อารมณ์ของเรานี่แหละ
แล้วประเภทต่อไปแล้วเจ้าค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรประเภทที่สองก็คือสัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร
อืม
ตั้งแต่เกิดมา ไข่มุกคิดว่าไข่มุกกินไก่ไปกี่ตัวแล้ว
เยอะมากเลยเจ้าค่ะ
เป็นคอกไหม
ถึงค่ะ
ถึง10ตัวไหมตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
ถึงเกินเจ้าค่ะ
<laughs> หมูล่ะถึง10ตัวไหม
น่าจะเกินเจ้าค่ะ
วัวล่ะ
ไม่ถึงค่ะ
วัว
ไม่ค่อยกินวัว
กินอะไรอีก
ปลากุ้งปู
สารพัดอย่าง
กั้ง
จระเข้
<laughs> ไม่กินเจ้าค่ะ
<laughs> หมายความว่า เลือดเขามาเป็นเลือดเรา
อื
จริงไหม
ม
เลือดหมูก็มาอยู่กับเราเลือดวัวเลือดควายเลือดสารพัดอย่างมาอยู่กับเราหมดเนื้อเขาก็มาเป็นเนื้อเรา แก้ม
เจ้าค่ะ
หัวใจสมอง ตับไตไส้พุงของเราสารพัดอย่าง หน้าตาของเราไม่ว่าจะอ้วนจะผอมจะ สวยหรือขี้เหร่ ก็มีส่วนบำรุงที่เกิดจาก การกิน ฉะนั้นการกินเนี่ยจึงถือว่าถ้าเรากินเจ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของใครก็อาจจะรอดตัวไปนะ แต่ถ้าเรากินสัตว์น้อยใหญ่ที่เขาฆ่าเพื่อเรา ก็ดี เราให้เขาฆ่าเพื่อเราก็ดีเราฆ่าเองเพื่อเราก็ดี แน่นอนเลย สัตว์น้อยใหญ่เหล่านั้นแหละคือเจ้ากรรมนายเวร ทำไมถึงบอกว่าเจ้ากรรมนายเวร ไข่มุกลองดู หมูตัวหนึ่งที่ถูกแทงเลือดทะลักออกมา ถามว่ามันกลัวไหม วัวตัวหนึ่งที่ถูกทุบหัวร้องกรี๊ด แล้วก็ตาย มีดเฉือนแทงเอาเลือดออกมา แล้วก็ ระหว่างที่มันรอถูกแทงเนี่ยนะ มันกลัวความกลัวของมันเนี่ย มันแผ่สารรังสีอำมหิตที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันสาปแช่งด้วยนะว่า ใครกินเลือดกินเนื้อของข้าพเจ้าขอให้มีอันเป็นไป มันกลัวไงโดยธรรมชาติมันกลัวแล้วเราก็ไปซื้อกิน ซื้อกิน พอซื้อกินปั๊บเราไม่เคยแผ่เมตตาให้มันเลย
อืม
อันนี้ก็แก้มของเรานี่แขนของเรานี่ขาของเราจมูกของเรา ตาของเรา
แล้วเวลาเราแผ่เราต้องแผ่ยังไงบ้างเจ้าคะไข่มุกกินมาตั้งแต่เกิดอย่างนี้ต้องบอกเป็นคำพูดยังไงบ้างเจ้าคะ
เราก็ต้อง ใช่ฮะ บอก ต้องบอกว่า เราอยู่ด้วยกัน ลำพังหมูลำพังไก่ลำพังปลา สัตว์ที่เรากินเป็นอาหารเนี่ยเขาก็ให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตาอะไรไม่ได้หรอก ลำพังเขาเนี่ยเพราะว่าเขาสัตว์สี่เท้าเขาเป็นสัตว์น้ำเขาเป็นสัตว์ ที่สมองน้อยเขาดีตรงที่มีเนื้อหนังให้เรากินเมื่อกินบำรุงเราเราสติดีปัญญาดีเราก็ขอไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาให้ทานรักษาศีลส่งบุญให้ นะ เขามาเป็นข้อต่อเราที่มันปวดๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกหา บุญกุศลเตือนเราว่าโอ้ยฉันปวดเข่าอาจจะขาไก่เคยกินแล้วมันเคลียร์ๆหน่อยส่งบุญให้ฉันด้วยนะไข่มุกอะไรเงี้ย
อื ม
เราก็ส่งให้เขา
อย่างนั้นเวลาเรานั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จเนี่ยเราก็สวดบทแผ่เมตตาแล้วก็บวกกับที่เมื่อกี้ท่านเจ้าคุณบอกว่า ให้เราแผ่ไปกับอาหาร ที่เรากินคือคำว่า ถ้ามุกพูดอย่างนี้ได้ไหมเจ้าคะสำหรับดวงจิตวิญญาณที่เคยเป็นอาหารของข้าพเจ้าตั้งแต่เล็กจนโตในชาติภพนี้ข้าพเจ้าข่ออุทิศบุญให้ทุกท่านให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นหนูพูดอย่างนี้ได้ไหมเจ้าคะ
ใช ถูกต้อง ใช่ฮะ ใช่ฮะ ได้เลย
อ๋อ
หนูเคย ไปทานอาหาร ที่ไหนแล้วมองเห็นอาหารเนี่ยเห็นซากเห็นศพปลาศพไก่ศพหมูไหม
เคยเห็นศพปลาค่ะถ้ามันหันหน้ามาหาไข่มุก
เคยรู้สึกไหม
แบบ
<laughs> เคยรู้สึกว่ามันคือศพ
ก็จะหันหัวปลาไปอีกฝั่งหนึ่ง คนที่
หม้อใช่ไหม ปลาหม้อ
เป็นปลาทอดอย่างเงี้ยค่ะชอบทานปลาทอด
ปลาทอด รู้สึกไหมว่า รู้สึกไหมว่า
ก็รู้สึกเจ้าค่ะแต่พยายามมองข้ามไป
ใช่ไหม บางที บางทีหมูหัน <laughs> หมูตัวน้อยๆเนี่ยน่า
โอ้หัน
สมเพชเวทนามากๆเลยนะ ไม่กล้าเลยนะบางทีเนี่ย
ทำไมไม่รู้เวลาท่านเจ้าคุณบอกคราวนี้แล้วมันซึ้งมากกว่าเดิมเจ้าค่ะ มันเหมือนตอนที่อยู่บนโต๊ะอาหารกิเลสมันพาไปเจ้าค่ะ
ใช่ฮะมีน้ำจิ้มมีน้ำกับแกล้ม
เราไม่ได้เห็นศพอะค่ะเราเห็นแต่ความอร่อย
นั่นแหละกำลังจะถามว่าเคยมองเห็นว่าเป็นศพหมู ศพไก่ศพปลาศพอะไรอ่ะที่มันมาเป็นตัวนะบางทีนะจริงไหมมันไม่ได้มาเป็นชิ้นแต่มันมาเป็นตัว
สะเทือนมากเลยเจ้าค่ะ
เราก็ บางทีเราก็ไม่กล้านะจับตะเกียบขึ้นมานี่ก็ไม่กล้านะจะหยิบหนังหมูเนี่ย
อื ม
<laughs> อร่อยอร่อยกรอบกรอบบางคนน่ะแต่บางคนไม่ได้บางคนตัดสินใจกินเจตลอดชีวิต
อื
ไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
ม
ถ้าอย่างนี้เราก็
เจ้าค่ะ
สังเกตดูนะว่า คนที่ป่วย ตรวจยังไงยังไงเครื่องดีขนาดไหนไปโรงพยาบาลกี่แห่ง ก็ยังไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นโรคอะไรอยู่ตรงไหนนั่นแหละโรคเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ต้องอธิษฐานละอย่างเงี้ย ว่าสัตว์น้อยใหญ่ที่ได้ข้าพเจ้ากินเป็นอาหารเนี่ย ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ป่วยข้าพเจ้าก็ขอให้ท่าน อย่าให้ข้าพเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยที่ป่วยอยู่ก็ขอให้รักษาถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลา ให้วินิจฉัยโรค ถูกต้อง จ่ายยาถูกต้องหายขาด นี่
อ
แผ่เมืตตาไปอย่างนี้เขาก็จะช่วยเรา
มสาธุโอ้วันนี้โชคดีมากเลยเจ้าค่ะได้บทของท่านเจ้าคุณนะคะคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยก็คือถ้าเราแผ่เมตตาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
แน่นอนเลย
แล้วเจ้ากรรมนายเวร อีกประเภทหนึ่งอะคะต่อจากสัตว์น้อยใหญ่
คนที่ เห็นหน้าแล้วเกลียดเลยมีไหม ไม่ชอบเลยหรือทำอะไรผิดบ่อย
มีค่ะ
หรือ บางคนเนี่ยสามีภรรยา ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวร
อ
แทนที่จะเป็นคู่บุญ
ื ม
ที่มันส่งมาให้เกี่ยวข้องกันเสร็จแล้วก็ประทุษร้ายกันฆ่ากันตายก็มีนะ
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
สามีภรรยาเนี่ยบางทีมีลูกด้วยกัน แล้วก็แยกทางกันหย่าร้างกันลูกก็เป็นภาระแย่งลูกกันอย่างนี้ก็มี
เจ้าค่ะ
คือพวกนี้ บางคนได้ลูกมาก็ไม่สมประกอบ ได้ลูกมาก็ อาจจะสติปัญญาหรือเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ถูกใจพ่อแม่เพราะงั้นแต่ไม่สมปรารถนาแต่ก็รักนะยิ่งรักมากกว่าเดิมอีกยิ่งเห็นใจยิ่งเข้าใจความรู้สึกอย่างนี้ ท่านบอกว่า เป็นกรรม ที่ไม่ได้อโหสิกรรมแต่ชาติปางก่อน
อืม เราต้องอโหสิกรรมใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ต้องอโหสิกรรมตอนนี้เกิดเราตายไปเนี่ยนะ
อ๋อ
มันไปจองเวร ข้ามภพข้ามชาติ และการจองเวรที่ดีที่สุดคืออะไรไปเกิดให้รัก ไปอยู่ใกล้ตัวให้รักมากที่สุดแล้วก็ ประทุษร้ายได้ง่ายที่สุดซ่อนตัวเป็นศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในความรัก
โอ้ <laughs> ความรัก
เป็นศัตรูที่ซ่อน
กระทบ
<laughs> เป็นศัตรูที่พกมีดโกน เอาไว้ภายใต้ความรัก
อ๋อฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณบอกว่าไข่มุกเคยเจอใครไหมเคยเจอใครที่ไม่ชอบขี้หน้าไหมถ้ามุกเจอแบบนี้มุกก็ต้องบอกว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับคนคนนี้ที่ข้าพเจ้าไม่ชอบขี้หน้า
เดินไปบอกเลยมั้ยฉันอโหสิกรรมเธอนะ
ไม่ ไม่โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นกรรม
แต่ชาติปางก่อน
ได้ create ได้สร้างกรรมใหม่ป่ะเจ้าคะเขาก็คงเหวี่ยงใส่ใช่ไหมคือเราต้องพูดในใจอย่างนี้ก็อโหสิกรรมได้ใช่ไหมเจ้าคะ
เออ อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ต้องสงเคราะห์เขา ต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์ต้องเกื้อกูลเขาบางทีคนมาหาเราเราไป
อืม
ดูถูกเหยียดหยามเขาไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะ หนีร้อนมาพึ่งเย็น ขอรถขอค่ารถขออาหาร คือขอพึ่งพิงเล็กน้อยถ้าเราให้ได้เราก็ให้
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ไหวเราก็ บอกปัดไปอืม
คือไข่มุกจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคนมาขออย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยแต่จะมีปัญหาแบบคนที่ชอบโอ้อวด
อืม อืม อืม
แบบเจ้ายศเจ้าอย่างอย่างเงี้ยค่ะมุกจะแบบแอนตี้มากแต่มุกก็ลืมอโหสิกรรมเจ้าค่ะ
อืม อืม
มุกไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยว่าเอ้ยมันเราไม่ชอบเขาเพราะว่าจุดนี้
อืม
แปลว่าเราต้องเคยมีกรรมอะไรไม่ดีกันมาก่อนเราควรจะอโหสิกรรมในใจแล้วก็
ใช่ใช่
อุทิศเป็นพุทธบูชาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะบางคนเนี่ยแรงๆเจอปั๊บเนี่ยจะมีความรู้สึกแรงๆ ต่อกัน รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกกันไม่ถูกใจหมดมีนะ
อืม
บางคนเนี่ยมันมีหรือบางทีพ่อแม่มีลูก ลูกบางคนเนี่ยเข้ากับพ่อแม่ไม่ค่อยจะได้นะเข้ากับคุณพ่อไม่ค่อยจะได้นะ ลูกบางคนเนี่ย มันจะมี
แล้วถ้าอโหสิกรรมถ้าคุณพ่ออโหสิกรรมให้ลูกไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ดีขึ้นเลยคือหมายถึงว่าอภัยกันแล้วก็เห็นใจกันดูแลกันในที่สุดมันก็ จะ
แต่
ปลอดภัย
ถ้ายิ่งดีควรจะพู
ใช่ฮะ
ดในสิ่งที่เรากระทำไปใช่ไหมคะ
คือใช่ฮะ เดี๋ยวมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
โอ้มีนิทานด้วย
<laughs> นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ยาพิษอยู่ที่ใจ
<laughs> นี่คมไหมคะ
ยาพิษอยู่ที่ใจ
เป็นยังไงเจ้าคะ
ก็มี เป็นนิทานจีน นิทานโบราณแล้วก็ มีสะใภ้ คนหนึ่ง แต่งงานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ถูกกับแม่ผัวเลยนะ ไม่ถูกกับแม่ผัวเพราะว่าแต่งงานเข้าไปอยู่กับแม่ผัว คนจีนก็ ถือว่าได้ลูกสาวมาคนหนึ่งเข้าบ้าน ลูกชายก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าภรรยาไม่ถูกกับแม่ผัวโอ้ยทรมานใจแม่ผัวก็หาทางกลั่นแกล้งทุกอย่าง วันหนึ่ง นางคนนี้ก็เลย ลูกสะใภ้เนี่ยก็เลยไปหา หมอยา ไปเล่าให้ฟังว่าตัวเองอยากจะให้หมอเนี่ยผลิตยา จะเอาไปให้แม่ผัวเนี่ย กิน จะได้ตาย
โอ้โห
จะได้ตาย หมอจะผลิตให้ได้ไหม หมอรับปากทันทีเลยได้ครับ ง่ายมากเลย ผลิตยาเนี่ยไม่ได้เสียจรรยาบรรณอะไรหรอกครับผมยินดีเพราะว่าคุณขอมาผมก็จะให้โอ้โหหมอนี่ก็เหลือเกิน ปรากฏว่า คุณหมอเนี่ยก็มาคุยกับ ลูกสะใภ้คนนี้ว่า คุณ ผมยินดีร่วมมือกับคุณนะ แต่คุณก็ต้องร่วมมือกับผมด้วยนะ ร่วมมือยังไงล่ะ คุณเนี่ย จะให้ผมผลิตยา ไปฆ่าคนใช่ไหมล่ะ แล้วเขาถ้าเกิดเขารู้ว่า เขากินยาที่คุณผลิตที่คุณถือไปใส่อาหารก็ดีอะไรก็ดีนี่เขาตายเนี่ย เรื่องมันมาถึงผมนะ ในฐานะเป็นหมอในเรื่องมาถึงผมนะ เพราะฉะนั้นให้คุณทำตามที่ผมจะบอกต่อไปนี้ได้ไหม
อืม
ได้ขอให้แม่ผัวตายนี่ฉันทำได้หมดเลย <laughs> ทำยังไงล่ะ หนึ่งคุณต้อง ทยอยให้ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ต้องพูดคุยกับเขาดีๆให้เขาตายใจ ต้องทำดีกับเขามากต้องดูแล ข้าวปลาอาหารอย่างละเอียดทุกกระเบียดนิ้วแล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่อาศัยถ้าบีบนวดให้ด้วยก็ดี ให้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้สงสัยคุณเลย ถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยเขาไม่ได้สงสัยคุณแล้วคุณก็จะปลอดภัย
อืม
แล้วก็ฉันก็ปลอดภัยด้วย ระยะเวลา3 เดือนผ่านไป มาอีกแล้ว ยายหนูคนนี้มาบอกหมอ บอกว่าหมอ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เปลี่ยนใจว่ายังไง ฉันไม่อยากให้หมอผลิตยา ให้แม่ผัวแล้วเพราะว่า ฉันหลงรักแม่ผัวแล้วแม่ผัวก็รักฉันมากเลยตอนนี้
อืม
รักมากแก้วแหวนเงินทองข้าวของต่างๆที่มันมีมรดกให้ฉันหมดเลย ฉันรู้สึกว่ามันมีคุณค่ายิ่งใหญ่มาก ปรากฏว่าหมอคนนี้บอกหมอก็ยิ้มสิหมอเนี่ย เพราะว่ายายหนูคนนี้ หลงคารมหมอซะละหลงกลหมอซะละหมอก็บอกว่า จะให้ผมทำยังไง เขาบอกว่า จะให้หยุดผลิต อย่าให้เป็นยาพิษให้เป็นยาบำรุงแทนแม่ผัวกับฉันจะได้อยู่ด้วยกันนานๆมีความรักกันละ แม่ หมอก็เลยบอกว่าคุณที่ฉันผลิตให้ทั้งหมดเนี่ยนะ ไม่มียาพิษตรงไหนเลย มีแต่สิ่งงดงามไม่มียาพิษ ยาพิษอยู่ที่ใจคุณ ยาพิษอยู่ที่ใจคุณ
อืมเพราะด้วยความที่เขาเกลียดตอนแรก
ตอนที่คุณเกลียดเขาเนี่ย นั่นแหละคือยาพิษตอนนี้คุณรักเขาแล้ว ไม่มีแล้วยาพิษแม้แต่ในใจของคุณก็ไม่มีแล้ว
อืม
แต่ของหมอนี่ไม่มีฉันไม่เคยให้ยาพิษใคร
ค่ะ
นี่เห็นไหม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้เกลียดตอนแรกเกลียดกันมากตอนแรกแต่ว่าถ้าเรามีสร้างกรรมดีต่อกัน
เขาเรียกว่าแก้
มันก็รักกันได้ใช่ไหมคะ
ไขคู่กรรม เจ้ากรรมนายเวรนี่แก้ไขได้
ลองไปทำดูนะคะทุกคนที่มีเจ้ากรรมนายเวร
ไข่มุก
หนึ่งคือเราอโหสิกรรมทุกครั้งนะคะ
ใช่
สองคือถ้าเราอโหสิกรรมที่แบบเป็นคำพูดต่อกันและกันได้ก็จะดีมากท่านเจ้าคุณบอกมานะคะแล้วก็สามนะคะเราก็อย่าลืมอโหสิกรรมให้แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอาหารของเรานะคะสี่นะคะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสามารถแก้ได้ถ้าเราทำดีต่อกันและกันเราก็จะเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
สุดยอดมากเลยเจ้าค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะที่มาให้สติปัญญาแล้วก็ความรู้กับพวกเราค่ะ
สาธุสา
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ถามว่าบวชใจไม่บวชกายได้ไหม ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าการบวช คือการละเว้น จากเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เคยใส่หรูหราฟุ่มเฟือย ทำให้ตัวเองเนี่ย ดูดีดูสง่าอันนั้นมันเป็นบวชภายนอก แต่ถ้าบวชภายในคือทำใจให้ใสทำใจให้สะอาดทำใจให้งามอันนี้เรียกว่าบวชภายในเพราะฉะนั้นฆราวาสอยากจะบวชภายในก็ได้คือทำใจให้ใสทำใจให้รู้ทำใจให้ตื่นทำใจให้เบิกบานและทำใจให้มีความสุขอยู่สม่ำเสมอนั่นก็คือบวชใจเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าอาภรณ์ถ้าหากว่าใส่ชุดเหลืองๆอย่างนี้แล้วก็ทำไม่ดีทำปูยี่ปูยำทำลายศาสนาทำลายชื่อเสียงของพระศาสนาอันนี้บวชแต่กายใจไม่บวชด้วยก็เท่ากับว่าเอาเครื่องแบบมาทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าหากว่าเราใส่ชุดฆราวาสไม่ต้องใส่ชุดสีเหลืองๆอย่างนี้ใส่ชุดสีอื่นแต่ทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์ทำใจให้ปลอดโปร่งโล่งจากมลพิษคือความทุกข์ในใจ เขาก็ได้ชื่อว่าบวชใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นใส่ชุดอะไรถ้าทำดีก็เป็นคนดีได้ถ้าใส่ชุดดีๆแต่ทำชั่วก็เป็นคนชั่วได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบวชใจคือทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์ทำใจให้ผ่องใสทำใจให้สดชื่นร่าเริงผ่องใสนั่นก็คือบวชใจเพราะคุณมีความสุขแล้ว
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เวสสันดรชาดก ให้ข้อคิดสำคัญในเรื่องใดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะทราบคำตอบสามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยโสพลมอบให้ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เป็นยังไงคะวันนี้เทปสนทนาธรรมเรื่องเจ้ากรรมนายเวรน่าสนใจมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยต้องแผ่เมตตาให้กับอาหารที่เราทานด้วยนะคะ เพราะว่าสัตว์น้อยใหญ่ที่เราฆ่ามาเป็นอาหารก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ หรือว่าอารมณ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิเลสต่างๆ รักโลภโกรธหลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่สร้างความทุกข์ให้กับเรานะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านเจ้าคุณแนะนำก็คือ รู้ที่จะหยิบและรู้ที่จะวางอารมณ์และกิเลสเหล่านี้ได้นะคะ และสิ่งที่3นะคะที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ นั่นก็คือบุคคลที่เราเจอนะคะ ถ้าเราเจอใครที่เราไม่ชอบ หรือว่าถ้าเราเจอการกระทำอะไรที่ไม่ดีกับเรานะคะ ขอให้เราอโหสิกรรมแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขาค่ะ ทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่าน Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือว่าทาง YouTube วัดพระราม 9 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไข่มุกก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ